จากกรณีปราสาทตาควาย ซึ่งขณะนี้ถูกทหารกัมพูชายึดครอง สร้างความไม่สบายใจอย่างหนักให้กับชาวบ้านชายแดนจังหวัดสุรินทร์ ถึงแม้จะมีการลงนามสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ความหวาดระแวงยังไม่หายไป ชาวบ้านยังคงเร่งสร้างบังเกอร์เป็นหลุมหลบภัยให้เด็กนักเรียน พร้อมย้ำว่ายังไม่เชื่อใจเขมร ขอทหารจัดการให้เด็ดขาด ทวงคืนปราสาทตาควาย และพื้นที่ไทยที่เหลือทั้งหมด ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อ ชาวบ้านก็ลำบาก ชาวบ้านที่มาร่วมกันก่อสร้างหลุมหลบภัย กล่าวว่า นายกรัฐมนตรีไปลงนามสันติภาพกับเขมร ตนไม่เชื่อใจเขมร เพราะเขมรชอบโกหก ตนไม่ไว้ใจ จึงพากันทำบังเกอร์ ยังไม่ไว้ใจในสถานการณ์ หากเกิดฉุกเฉินขึ้นจะได้หลบภัย บริเวณทุ่งนารอบหมู่บ้านที่ผ่านมาก็มีระเบิดตกหลายสิบลูก แต่ไม่ถูกบ้านคน ที่ยังไม่ได้กู้ก็มี รอเกี่ยวข้าวเสร็จ ส่วนด่านชายแดนไม่อยากให้เปิด ตนไม่เชื่อใจเขมร ตนพูดจริงๆ ส่วนเรื่องดินแดน ปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก ปราสาทคนา และสวนมะม่วง ช่องระยี อำเภอกาบเชิง ฝากให้ทหารเอามาคืนด้วย ถ้าไม่ได้คืน ตนก็คงเสียใจมาก ถ้าเจรจาโดยไม่ใช้อาวุธ ตนว่าเขมรไม่ยอมถอยอย่างแน่นอน ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อแบบนี้ ชาวบ้านลำบาก ปราสาทตาควาย ตนอยากได้คืนมากๆ เพราะว่าเป็นของเรา ไม่ใช่ของเขมร หากใครจำได้ เมื่อครั้งที่นายอนุทิน ชาญวีรกูล รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นายอนุทินได้แถลงครั้งแรกหลังรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ด้านความมั่นคง บอกว่าจะแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ยึดแนวทางสันติภาพ แต่จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว ซึ่งเชื่อว่าคำพูดนี้ยังคงติดอยู่ในใจของคนไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา นายกรกฎ เกตุแก้ว อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัย ได้โพสต์ข้อความถึงกรณี สาเหตุที่ไทยเสียปราสาทตาควาย โดยมีรายละเอียดระบุว่า หลังรบกันปี 54 รัฐบาลไทยมีนโยบายให้ทหารทั้งสองฝ่าย ขึ้นไปดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนของตนเองที่ขึ้นไปชมปราสาท รัฐบาลไทยให้เป็นที่ท่องเที่ยวเพื่อความสัมพันธ์อันดี โดยเปิดให้เข้าไปเที่ยวชมปราสาทได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ให้ทหารทั้งสองฝ่ายขึ้นไป และลงมาที่ฐานของตนเองตามเวลาดังกล่าวทุกวัน เหตุการณ์ก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมา จนมาถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 หลังเวลา 15 นาฬิกา ทหารพรานกรม 26 และทหารหลักที่ดูแลพื้นที่ก็กลับลงมาที่ฐานด้านล่าง คืนนั้น ทหารเขมรได้ยกกำลังจำนวนมากเข้ายึดปราสาทตาควาย พอตอนเช้าวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ทหารไทยขึ้นไปก็ถูกทหารเขมรยิงโจมตี เกิดการปะทะกันขึ้น ทหารไทยพยายามจะเข้ายึดปราสาทก็เข้าไม่ได้ เพราะเขมรดักระเบิดไว้ด้านทางขึ้น และยิงถล่มทหารไทย แม้ไทยจะพยายามบุกยึดคืน แต่ก็ยังทำไม่ได้ เพราะเขมรอยู่ในตัวปราสาทยิงถล่มออกมาใส่ทหารไทย ด้านหน้าปราสาทก็เต็มไปด้วยกับระเบิดที่เขมรดักไว้ การบุกยึดปราสาทตาควายคืน เรามีเวลาน้อยเกินไป อีกอย่างเราไม่กล้ายิงปืนคอถล่มเข้าใกล้ปราสาท เพราะกลัวว่าปราสาทจะเสียหาย เขมรจึงวางกำลังอยู่ได้สบาย ถ้าเราไม่บุกถล่มไม่มีทางได้ปราสาทคืนแน่นอน จะเจรจายังไงเขมรก็ไม่ยอมออกไปอย่างแน่นอน พอกันทีการเป็นสุภาพบุรุษ ทหารต้องตัดสินใจบุกถล่มเขมรที่ยึดปราสาทตาควายอยู่ ทหารมีหน้าที่รักษาอธิปไตยด้วยชีวิต การเจรจาเป็นหน้าที่ของรัฐบาล บุกยึดคืนมาให้ได้ ใช้ปืนคอ 120 และปืนใหญ่ยิงถล่มลงรอบปราสาทด้านหน้าปราสาทฝั่งไทย ยิงถล่มให้หนักหน่อย จากนั้นใช้บังกะโลตอร์ปิโดระเบิดสนามระเบิดที่เขมรดักไว้ แล้วบุกขึ้นไปยึดปราสาทคืน และเราควรยิงแก๊สน้ำตาลงใส่ปราสาทรอบปราสาทให้เยอะๆ รับรองเขมรอยู่ในปราสาทไม่ได้แน่ รบเถอะครับ อย่าให้เราเสียแผ่นดินและปราสาทให้เขมรเลย เรารบ เราผลักดันเขมรที่รุกล้ำแผ่นดินไทย รบเพื่อยึดแผ่นดินไทยและปราสาทคืน เรามีความชอบธรรม เพราะมันคือแผ่นดินไทยครับ เราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินให้เขมรแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว นายกอนุทินจำคำพูดได้ไหม สั่งให้ทหารรบเอาปราสาท เอาแผ่นดินไทยคืนมาเลยครับ ทหารก็ต้องรบรักษาอธิปไตย รักษาแผ่นดินไทย ดังคำปฏิญาณตนนะครับ มันคือหน้าที่ของทหาร ทหารมีหน้าที่รบรักษาแผ่นดิน วันนี้ 31 ตุลาคม 2568 อดีตทหารพรานก็ได้โพสต์ข้อความเรียกร้องอย่างเข้มข้นอีกด้วยว่า เพราะผู้นำใจไม่ถึงจึงมีการสูญเสีย การตัดสินใจมีความสำคัญมากเพื่อบ้านเมือง เพื่อรักษาอธิปไตย ในสนามรบ การตัดสินใจที่เด็ดขาด รวดเร็ว มีความสำคัญต่อชีวิตนักรบ ทำไม่เด็ดขาดอาจทำให้ฝ่ายเราได้รับการสูญเสีย การเมือง การตกลง การเจรจาใด ๆ เกี่ยวกับดินแดน ถ้าเรามัวแต่เกรงใจ มองโลกในแง่ดี เราอาจเสียดินแดน เสียศักดิ์ศรี เป็นรองประเทศอื่น และเสียกำลังทหาร ถ้าต้องรบเพราะเราไม่เด็ดขาด เห็นการตัดสินใจทุกด้านของไทยในวันนี้แล้วอึดอัด ทำให้นึกถึงสมัยทหารพรานจู่โจม 513 ค่ายปักธงชัยยังปฏิบัติงานอยู่ สมัยนั้นหน่วยเรารบแบบอิสระ ทุกคนตัดสินใจได้เลย ทำให้ข้าศึกกลัวเกรง ทำให้เราได้รับชัยชนะทุกสมรภูมิ เรามีการสูญเสียน้อยมาก ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม